กลับเข้าสู่เบรกที่สองของรายการเมืองทองทีวีครับแม่ผู้บริหารของทั้งสองสโมสรมีการคุยกันก่อนที่เกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นเป็นบรรยากาศที่น่ารักจริงๆครับ
ช่วงที่สองของรายการนะครับเกมนี้นะครับระหว่าง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดกับบางกอกกล๊าสเนี่ยก็มีจุดที่น่าสนใจหลายๆจุดเลยทีเดียวนอกจากจะเป็นการเจอกันนะครับบิ๊กแมตช์ทีมบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับอยู่นนทบุรีกับปทุมธานีจริงแล้วขับรถเนี่ยก็ประมาณครึ่งชั่วโมงก็น่าจะเจอกันแล้วและที่สำคัญอีกอย่างครับวันนี้มาริโอยูรอฟสกี้ทั้งทั้งที่บาดเจ็บนะครับแต่ขอโค้ชนะครับลงสนามเพราะว่าเขาอยากจะปะทะกับเพื่อนร่วมชาติมาซิโดเนียของ บี จี นะครับนั่นก็คือดาโกทาเชฟสกี้วันนี้แหมจะปะทะกันกลางสนามเลยนะครับนานๆจะได้เจอเพื่อนร่วมชาติสักทีหนึ่งเพราะว่านักเตะมาซิโดเนียในเมืองไทยเนี่ยหาได้น้อยมากนะครับเอาละครับและเดี๋ยวท่านผู้ชมไปชมไฮไลท์กันเลยว่าเกิดอะไรขึ้นในเกมนี้บ้างครับ
ได้เวลาที่เราจะเข้าสู่สนาม เอส ซี จี Stadium กันแล้วล่ะครับก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นทางฝั่งอุลตร้าเมืองทองนะครับมีการแปลอักษรได้อลังการงานสร้างจริงๆเลยล่ะครับ และมาริโอยูรอฟสกี้เองครับก็ได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนที่ผ่านมาจากทางยามาฮ่า วันนี้เจ้าตัวก็มีชื่อเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงด้วยล่ะครับ นี่คือลูกเล่นใหม่ของทางฝั่งอุลตร้าเมืองทองนะครับ มี ผ้าพันคอมาโบกรวมไปถึงป้ายผ้าขนาดใหญ่ เมื่อสักครู่ก็ทำให้บรรยากาศเกมการแข่งขันคึกคักจริงๆครับ นี่คือ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของขุนพล เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ ดัสกรทองเหลาเป็นกัปตันทีม กวินธรรมสัจจานันท์กลับมามีชื่อเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงรวมไปถึงมาริโอยูรอฟสกี้ด้วย เมื่อสักครู่เป็นภาพบรรยากาศของกองเชียร์เอนโซนก็อลังการไม่แพ้กันนะครับ สองกัปตันทีมครับ ดัสกรทองเหลากับรีซอร์ธีรเทพวิโนไทยกลับมาเยือนถิ่นเก่าเริ่มเกมการแข่งขันกิเลนผยองเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับบุกจากทางฝั่งซ้ายมือไปขวามือทางจอโทรทัศน์ ปิยพลบรรเทาไหลมาให้เจโบรชอยโอ้โหแล้วได้จังหวะฟาวล์อย่างรวดเร็วเลยล่ะครับ แต่ว่าผู้ตัดสินให้เป็นลูกฟาวล์นอกกรอบเขตโทษดัสกรกึ่งยิงกึ่งผ่านเข้ามานาริต้องชกออกมาครับซ้ำอีกครั้งหนึ่งจาก ทิติพันธ์พ่วงจันทร์ออกหลังไปมาริโอเล่นเตะมุมสั้นครับโยนเข้ามาผู้เล่นบางกอกกล๊าสยังสกัดออกไปได้และซ้ำอีกครั้งหนึ่งจากเจโบทรอยครับโอ้โหนาริต้องเขย่งตัว ดีดตัวรับลูกนี้เอาไว้ฮะเป็นกิเลนผยองที่มีโอกาสได้บุกมากกว่าอย่างเห็นเห็นครับโอ้โหธีรศิลป์แดงดาจับบอลลงได้ดีนะฮะแต่ว่าโอกาสยิงไม่ทันนะฮะผู้เล่นบางกอกกล๊าสเขี่ยออกไปได้ก่อนมาดูการสวนกลับของทีมบางกอกกล๊าสบ้างลูกยิงของลีซอร์ธีรเทพวิโนไทยยิงด้วยซ้ายครับแหมลูกมันไม่ติดไซส์เลยไม่เข้ากรอบธีรศิลป์แดงดาโอ้โหหลุดเดี่ยวมาแบบนี้ตั้งใจจะยิงบังคับไปเสาสองครับเน้นมากเกินไปลูกมันหลุดกรอบออกไปครับ มาใหม่ฮะมาริโอยูรอฟสกี้มาทางฝั่งขวาไหลมาให้เพื่อนร่วมทีมตรงนั้นไม่มีใครซ้ำอีกครั้งจากทิติพันธ์พ่วงจันทร์โอ้โห บุกกันมันเลยทีเดียวครับบางกอกกล๊าส โต้กลับมาบ้างครับมิเชลินี่ทำชิ่งขึ้นมา ปะทะกับสุริยาสิงห์มุ้ยครับแม่ ผู้ตัดสินไม่ได้เป่าว่าเป็นจังหวะฟาวล์นะครับเหมือนเจ้าตัวทิ้งตัวนิดๆด้วย ลูกเตะมุมของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดครับมาริโอปั่นไปโอ้โหชนคานเต็มๆแล้วหลุดออกหลังไป ไม่มีโชคหรือเปล่าครับเกมนี้ เจโบชอยสุริยาจ่ายตัดเข้ามาซ้ำด้วยมาริโอด้วยซ้ายโอ้โห กลับตัวหนึ่งร้อยแปดสิบองศากลับมายิงด้วยซ้ายยังหลุดกรอบออกไปครับ เจพักอกให้มาริโอมาริโอคืนให้เจโบชอยแม่ปวินวัฒน์ยังสกัดออกไปได้ดีครับ ทางฝั่งของบางกอกกลาสเองครับสวนกลับมาเป็นระยะระยะมิเชลินี่โยนเข้ามาโอ้โหแล้วชาตีฉิมทะเล แม่เทคตัวที่สูงกว่าเซนเตอร์ของเมืองทองนะครับ นี่ฮะเขามีลูกเก่งอยู่ที่ลูกกลางอากาศอยู่แล้วล่ะครับขึ้นนำไปแล้วล่ะครับบางกอกกลาส เอฟ ซี บุกมานำกิเลนผยองไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง โอ้โหเป็นโอกาสยิงตรงกรอบครั้งแรกครับแล้วก็ได้ประตูขึ้นนำไปเลย แต่เวลายังเหลือเยอะครับ เอส ซี จี เมืองทองทิติพันธ์ ลีซอร์ ทีเทพวิโนไทยต้องเบรกเอาไว้ก่อนนะฮะ เจ้าตัวก็ได้รับใบเหลืองไป ธีรศิลป์โยนเข้ามา เอริกพาทาลูโหม่งไปเข้ามือนฤทวีกุลพยายามจะทวงประตูตีเสมอให้ได้ครับมาริโอยูรอฟสกี้ไม่มีใครประกบส่องด้วยซ้ายแล้วโอ้โหนฤทธิ์เกือบมาไม่ทัน แม่ปัดออกหลังไปครับได้ลูกเตะมุมมาริโอโยนเข้ามาเอริกพาทาลูโหม่งไปชนเสาครับโอ้โหแล้วซ้ำจากเจโบชอยไม่ได้ครับแม่ น่าจะใส่สกอร์ให้กับเมืองทองแล้วล่ะครับลูกโหม่งของเอริกพาทาลู อ้าวยังได้ลุ้นจากลูกตั้งเตะอยู่ครับ มาริโอเปิดเข้ามาเอริกโมงอีกครั้งหนึ่งแม่ยังข้ามคานครับ โอ้บุกมากกว่า เปอร์เซ็นต์ของบอลมากกว่าครับแต่ยังทำประตูตีเสมอไม่ได้ลูกยิงด้วยเท้าซ้ายของดัสกรทองเหลาก็ยังเข้ามือนฤทวีกุลอุ้ยแล้ว เทือเทพวิโนไทย โอ้โห ก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็ได้รับใบเหลืองไปแล้วนะครับเข้าบอลหนักอีกครั้งหนึ่งก็เหลืองแดงครับ แม่ด้วยบุคลิกที่เป็นคนจริงจังเวลาทำการแข่งขันในทุกๆนัดนะฮะทำให้เจ้าตัวแบบ คงจะลืมไปแล้วครับว่าเจ้าตัวได้รับใบเหลืองไปแล้วด้วย โอ้บางกอกกลาสเหลือตัวผู้เล่นแค่สิบคนและจังหวะต่อมาครับ คิมดองจินก็มาโหม่งประตูตีเสมอให้กับกิเลนผยองช่วงท้ายครึ่งเวลาแรกครับกลับมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งโอ้บางกอกกลาส เอฟ ซี เสียตัวผู้เล่นเหลือแค่สิบคนนะครับแล้วก็เสียสมาธิฮะเนี่ยมาโดนลูกตีเสมอจากลูกเล่นเร็วลูกเตะมุมนะครับ แล้วก็เป็นคิมดองจินนะครับที่ชาร์จลูกโหม่งจังหวะแรกของทศพลลาเทศเข้าไป กลับมาได้ถูกที่ถูกเวลาครับสำหรับกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดแล้วก็เป็นลูกแรกอย่างเป็นทางการของคิมดองจินด้วยล่ะครับ แม่ ก็พิสูจน์ตัวเองให้เห็นแล้วนะครับว่าการเข้ามาของเขาน่ะ ช่วยยกระดับมาตรฐานในแนวรับของทีมกิเลนผยองของเราได้ดีทีเดียวรวมไปถึงเขาเป็นผู้เล่นที่มีความมุ่งมั่นนะฮะมีความกระหายชัยชนะนะครับก็เลยทำให้เขา น่าจะครองใจกองเชียร์กิเลนผยองของเราไปได้พอสมควรแล้วครับครึ่งหลังครับ ลูกเปิดของสุริยาสิงห์มุ้ยเจโบชอยโมงไม่ถนัดนะฮะยังถึงเอริกพัทลู เติมไม่ได้ให้ดัสกรดัสกรคืนหลังให้คิมดองจินทางซ้ายว่างครับไหลออกมาให้กับปิยพลปิยพลทำชิงกับธีรศิลป์เอาทะลักมาถึงสุริยาสิงห์มุ้ยยิงด้วยขวาข้างไม่ถนัดไปไกลเลยละครับหลุดกรอบอุ้ย เอาผู้ตัดสินให้เป็นลูกได้เปรียบครับเจโบชอยยังนอนเจ็บอยู่นะฮะ ธีรศิลป์ไม่มีเพื่อนเติมครับต้องดึงจังหวะรอนิดนึงไหลออกไปให้กับดัสกรไม่มีใครประกบส่องด้วยขวาข้ามคานออกไปไกล แม่แล้วผู้ตัดสินนะครับอาจารย์สุเมธสายแววก็กลับมาให้ใบเหลืองผู้เล่นบางกอกกลาส หลังจากที่ให้โอกาสในการเล่นได้เปรียบไปแล้วก่อนหน้านี้พอเกมหยุดก็กลับมาให้ใบเหลืองย้อนหลังนะครับ เจเบอร์ทอย มองเพื่อน ยิงด้วยซ้ายน้ำหนักเบาไปครับ ธีรศิลป์แดงดารับบอลจากเจโบชอยแล้วธีรศิลป์ยกบอลให้เจโบชอยหลุดมาทางฝั่งซ้ายโอ้โหแล้วยิงเสาสองเข้าไปกิเลนผยองขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งครับว่าเป็นการประสานงานที่สุดยอดระหว่างธีรศิลป์แดงดาและก็เจโบชอยครับ เนี่ยทางฝั่งขวามีมาริโออยู่แต่ธีรศิลป์เลือกยกบอลชิปๆให้กับเจโบชอยครับโอ้โหแล้วยิงแบบเฉือนๆเข้าเสาสองฮะลูกที่สองติดต่อกันในฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกของศูนย์หน้าหมายเลขเก้าก่อนหน้านี้ยิง บี ซี เทโรช่วงทดเวลาบาดเจ็บมาได้นะครับแล้วเกมนี้ก็ยิงได้ต่อเนื่องกิเลนผยองขึ้นนำบางกอกกลาส เอฟ ซี สองประตูต่อหนึ่งครับ แล้วก็ยังมีโอกาสได้บุกอยู่มาริโอยกบอลให้กับธีรศิลป์แดงดายิงไกลหืมยังดีครับไปฉลับผู้เล่นบางกอกกลาส เตะมุมเล่นกันเร็วครับมาริโอยิงด้วยซ้ายหลุดออกกรอบไปแม่บางกอกกลาสเหลือตัวผู้เล่นน้อยกว่านะครับก็เลยทำให้ต้องรับอย่างที่เห็น ลูกเตะมุมของทีมบางกอกกลาส เอฟ ซี แม่ฟาวไปก่อนครับ มีเสียงนกหวีดดังขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้ว ธีรศิลป์ไหลให้กับเจโบชอยโอ้โห ผู้เล่นบางกอกกลาสบีบเร็วครับทำให้เจต้องรีบยิงแล้วก็หลุดออกหลังไปไกล นะฮะเจพอมีความฟิตแล้วก็มีประโยชน์ต่อทีมเยอะครับมาช่วยดึงเกมให้ช้าลงชะลอเกมให้ช้าลงครับ บางกอกกลาสอ้าว เล่นกันช้าไปนิดนึงครับโอ้โหสารัชอยู่เย็นแม่เพิ่งมาเป็นตัวสำรองนะครับพยายามจะยิงเสาสอง โอ้โหเกือบจะได้ สามหนึ่ง ครับแล้วบางกอกกลาสเองก็เกือบจะได้ประตูที่เสมอด้วยเช่นกันในช่วงท้ายเกม โอ้โหเล่นกันมันจริงๆครับฟุตบอลบิ๊กแมตช์คู่นี้มิลานบูบาโร่ครับตากบอลไปให้ธีรศิลป์แดงดาทางฝั่งขวาจะดึงมาเข้าซ้ายนะฮะ แต่บางกอกกลาสยังสกัดเอาไว้ได้จบเกมการแข่งขันนะครับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดก็เอาชนะทีมบางกอกกลาสไปได้สองประตูต่อหนึ่งครับ